สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวแฟนตาซีนะคะเซียนกระบี่เปิดผนึกพิชิตชะตาค่ะ หรือว่าเซียนกระบี่พิชิตมารภาคหกนะคะกำลัง on air อยู่นะคะสำหรับ episode นี้หวานมีเรื่องราวของท่านเปียนลั่วเหิงมาฝากค่ะ ท่านเปียนลั่วเหิงนี่เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในภาคที่หกค่ะ เขานั้นมีตัวตนที่สำคัญอยู่ถึงสามประการด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนแรกเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเป็นผู้นำของชาวไอเหิงเต๋าหรือเต๋าเหิงนะคะนิกายเหิงเต๋าเนี่ยแล้วทำไมอยู่ๆถึงกลายมาอยู่ที่นิกายศักดิ์สิทธิ์ของฉีฮุนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะก็ในพล็อตเรื่องนะคะของเอ่อในละครเนี่ยตอนนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะนำแสดงโดยคุณชูไข่แล้วก็น้องอีซูซินค่ะก็อย่างที่บอกว่าพล็อตเรื่องก็มีความตื่นเต้นดีนะคะทีนี้ตัวละครใหม่นะคะที่ออกมาตอนนี้ที่หวานดูถึงก็คือตัวเกอชิงเฟยนะคะแล้วก็ตัวของฉีลี่เสี่ยวหยวนนะคะก็ออกมาแล้วนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ยังมีตัวละครนะคะเปี้ยนรั่วเหิงเนาะก็เป็นตัวละครที่ออกมาแล้วก็จะคล้ายๆนะคะกับเย่จินเจ้าทุกประการเลยค่ะซึ่งตัวตนของเขานั้นก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะซึ่งณจุดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขานั้นเป็นใครนะคะเขานั้นจะต้องเป็นคนเก่งมากๆแน่นอนนะคะแล้วณจุดที่เขาเปิดตัวมาเนี่ยเขาก็โดนสงสัยนะคะอย่างพวกเราที่ดูสมมติท่านใดที่ไม่เคยไม่เคยได้ยินเรื่องราวนะคะของเซียนกระบี่พิชิตมารภาคหกมาก่อนเลยก็คงจะสงสัยว่าเขาจะต้องเป็นเหมือนกับผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่โตนะคะเป็นเป็นในสำนักนิกายศักดิ์สิทธิ์นะคะฉีฮุนนั่นเองค่ะซึ่งอันที่จริงนะคะมันก็เป็นเรื่องจริงมากๆเลยที่เปี้ยนลั่วเหิงตัวละครตัวนี้คอยชี้แนะนะคะเย่ฉีแล้วก็เย่จินเจารวมทั้งคนอื่นๆในแก๊งในทีมนี้ด้วยนะคะซึ่ง คนอื่นๆนะคะผู้คนเนี่ยกำลังทำลายนิกายศักดิ์สิทธิ์ของฉีฮุนทีละขั้นทีละขั้นค่ะอาจกล่าวได้ว่าเปี้ยนลั่วเหิงนั้นทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ทางด้านของเย่ฉีแล้วก็เย่จินเจานั้นร่วมมือกันไปโดยปริยายไปไหนไปด้วยกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทั้งคู่ก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะจะได้นะคะมีเขาเรียกว่าไปสู้กับคุณได้แล้วก็ไปจัดการนะคะหลอดหมิงได้อะไรแบบนี้ค่ะแต่สิ่งที่น่าแปลกมากๆก็คือเนื่องจากว่านะคะทางด้านของเปี้ยนลั่วเหิงนั้นเป็นหนึ่งในผู้นำของนิกายเหิงเต๋านะคะทำไมเขาถึงกลายเป็นทำไมเขาถึงมาอยู่นะคะมีตำแหน่งใหญ่โตที่นิกายศักดิ์สิทธิ์ฉีฮุนเข้าไปล่ะนะคะณจุดนี้นะคะก็คือไอ้นิกายฉีฮุนเนี่ยมีหลอดที่ชื่อว่าหมิงจูค่ะหมิงจูนะคะก็จะเป็นที่หวานชอบเรียกว่าหลอดหมิงหลอดหมิงเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นเป้าหมายที่ทางด้านของเปี้ยนลั่วเหิงนะคะรวมทั้งพวกเหิงเต๋าเต๋าเหิงเนี่ยจะต้องมาจัดการเขาให้สิ้นซากนะคะซึ่งตามตรรกะนี้นะคะก็มีเหตุผลว่าเออทำไมทำไมนะคะทางด้านของอิงชูเหวยผู้นำของเหิงเต๋านะคะยังตำหนินะคะซึ่งก็มาตำหนิเปี้ยน เปียนลั่วเหิงด้วยโดยบอกว่าเปียนลั่วเหิงนั้นเป็นอดีตและปัจจุบันนั้นก็คืออนาคตนะคะซึ่งณจุดนี้ค่ะจากคำพูดนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะที่จริงแล้วนะคะสำหรับคำถามเนี้ยคำตอบมันก็ก็คืออย่างที่บอกว่าพล็อตเรื่องมันมันสนุกดีนะคะก็เกี่ยวข้องกับหมิงจูด้วยนะคะหมิงจูหรือว่าหลอดหมิงนะคะคุณนะคะแล้วก็เกี่ยวกับคุณก็คือปลาสีชมพูตัวนั้นค่ะคุณผู้เป็นเจ้าแห่งหมิงก็ไม่ได้เลวร้ายตั้งแต่ตอนแรกเริ่มนะเพื่อนๆตรงกันข้ามนะคะในงานต้นฉบับก็อธิบายไว้ว่าเป็นคุณนั้นนะคะเป็นเป็นคนดีอ่ะมาตั้งแต่แรกค่ะแต่ว่าน่าเสียดายนะคะที่ต่อมาไปเลือกที่จะที่จะดูดนะคะดูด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 พลังนะคะดูดชีวิตของมนุษย์เพื่อมาปนเปื้อนะคะชาววี่ที่บนร่างกายของนางก็คือจะจะกลายเป็นมารเอาง่ายๆเดินจะเดินสายมารค่ะทีนี้หลังจากนั้นนะคะทางด้านของของคุณเนี่ยต่อมาได้แบบถูกทำให้นอนหลับนะคะนี่ชาวอี้เนี่ยก็ใส่นะคะบางสิ่งเข้าไปในร่างของนางนั่นเองค่ะซึ่งก็กลายเป็นนะคะกลายเป็นเผิงก็เรียกว่าคุณเผิงค่ะนี่ก็ตื่นขึ้นมานะคะแล้วสุดท้ายค่ะไอ้ตระกูลอี้นะคะที่ ทำอะไรบางอย่างใส่ไปในร่างของของเจ๋อนะคะเจ๋อนั้นเป็นท่านแม่ของเย่ฉีนั่นเองค่ะแล้วก็เออนั่นแหละต่อมาก็สร้างเย่ฉีขึ้นมานะคะก็คือสร้างมาเพื่อจะให้ไปจัดการกับไอ้หมิงจูนะคะหรือว่าหลอดหมิงนั่นเองค่ะซึ่งตระกูลอี้นั้นก็ไม่รอดนะเพื่อนๆตระกูลอี้ก็ได้รับบาดเจ็บหนักนะคะรวมถึงรวมถึงการสิ้นพระชนม์อันน่าสลดใจของทางด้านของราชินีหลิงเย่ด้วยนะคะเป็นการชดเชยค่ะชดเชย คุณที่ไปดูดชีวิตของมนุษย์มานั่นเองนะคะแล้วก็ดูดพลังอารมณ์ที่เป็นเชิงลบมากเกินไปเลยกลายให้เป็นมารขึ้นมาค่ะทีนี้ตอนที่ทางด้านของเจ๋อยังมีเรียกสั้นๆเนาะเจ๋อนะท่านแม่ของนางเอกยังมีสติอยู่นะคะก็เลยต้องการใช้ความสามารถที่ที่ยังยังคงสติอยู่เนี่ยหน่วงเวลาไว้หน่วงหน่วงหน่วงนะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นที่ใช้ในการชะลอกระบวนการนี้นะคะนั่นก็คือการใช้หนึ่งในน้ำพุร้อนหนึ่งในน้ำพุนะคะมันมีน้ำพุเก้าสายแล้วก็จะมีอยู่สายหนึ่งที่ที่แบบสามารถจะควบคุมเวลาได้นะเพื่อนๆไปฟังกันใน episode ที่หวานอธิบายนะคะน้ำพุเก้าสายของท่านเทพสนงนะคะทีนี้ค่ะทางด้านของเจ๋อนะคะก็ใช้ตัวนั้นแหละเป็นการชะลอการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผูกมัดวิญญาณหมอกนะคะด้วยเลือดค่ะฐานะหนึ่งนะคะในฐานะหนึ่งของเอ่อน้ำพุเก้าสายเนี่ยวิญญาณหมอกนะคะฉวนฉวนโซอิงซูเหวยจือหลันค่ะพวกเขานั้นไม่เห็นด้วยนะคะและในที่สุดค่ะทั้งสองฝ่ายก็คุยกันว่าเออชาวเหิงเต่านั้นไปสนับสนุนนิกายศักดิ์สิทธิ์ฉีหุนนะคะเพื่อปกป้องพลังของของอู่ฮุนจากการถูกดูดโดยเจ้านั่นเองค่ะก็มันเป็นเรื่องราวที่เล่ากันมาตั้งแต่ในสมัยโบราณโบราณนะคะตั้งแต่ที่ยังไม่มีพระเอกกับนางเอกของพวกเราค่ะพูดตรงๆนะคะที่เรียกว่านิกายศักดิ์สิทธิ์แห่งการรู้แจ้งแห่งจิตวิญญาณนั้นถูกก่อตั้งขึ้นโดยโดยทางด้านของลัทธินะคะ เต๋าเหิงนั่นเองค่ะซึ่งเอ่อมันก็จะมีเหมือนกับมีดวงดาวนะคะที่นำมาคือดวงดาวน่ะมีพลังมากค่ะจนจนพวกเนี้ยจนพวกที่เป็นผู้ที่ก่อตั้งไม่สามารถจะมาควบคุมได้นะคะคือไอ้ลัทธิเต๋าเหิงที่เกิดมาก่อนเนี่ยมันไม่สามารถจะมาควบคุมฉีหุนได้แล้วนะคะทั้งๆที่เป็นผู้ที่สร้างขึ้นมาค่ะดังนั้นแล้วก็เลยทำได้เพียงแค่มอบนะคะจิตวิญญาณหมอกไปให้เท่านั้นทีนี้อย่างไรก็ตามนะคะเนื่องจากที่บอกว่าคุณนั้นตอนที่เกิดมาแรกเลยไม่ได้เป็นคนใจร้ายไม่ได้เป็นมารอะไรนะคะเป็นคนใจดีมีเมตตาค่ะก็เลยนะคะดูดซับเส้นเลือดนะคะจำนวนเอ่อจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นเส้นเลือดของอะไรเส้นเลือดของของไอ้น้ำพุทั้งเก้าสายเนี่ยแหละค่ะก็ดูดมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพื่อแลกเปลี่ยนกับพลังของของพวกเขาชาวเหิงเต่านะคะแล้วก็ต้องเอ่อเพาะปลูกเนาะไอเขาเรียกว่าอะไรบ่มเพาะเออบ่มเพาะขัดเกลานะคะลูกปัดค่ะซึ่งมันก็จะเป็นลูกปัดที่เอ่อมีวิญญาณนะคะลูกปัดวิญญาณละกันเพื่อให้ทางด้านเจ๋อลั่วดูดซับพลังชีวิตแล้วก็ทำให้ใช้มันรักษาผู้ที่บาดเจ็บของชนเผ่าอี้ได้นั่นเองนะคะแต่ทีนี้ค่ะพอดูดไปเรื่อยๆแล้วความเจ็บปวดนั้นมันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆในภายหลังนะคะมันก็มีเรื่องความเป็นมาเป็นไปเช่นนี้นี่เองนะคะทีนี้ในสมัยนั้นนะคะก็ทางด้านของเปี้ยนลั่วเหิงนะคะเขามีหน้าที่รับผิดชอบในการมอบพลังชีวิตมนุษย์ให้กับคุณแล้วก็ช่วยค่ะช่วยสั่งสอนด้วยค่ะก็แน่นอนว่าลัทธิเต๋าเหิงนะคะก็ยังคงสังเกตเห็นว่าทางด้านของหลอดหมิงนั้นเริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีความมีความโลภความทะเยอทะยานมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นทางด้านของเปี้ยนลั่วเหิงจึงพยายามที่จะต้องระงับหลอดหมิงเอาไว้นะคะในทางกลับกันค่ะเขานั้นก็เหมือนกับว่า เอ่อสร้างอาวุธนะคะเป็นการตอบโต้เตรียมไว้ให้กำจัดเนี่ยหลอดหมิงด้วยนะคะแต่ว่ามันไม่ได้กำจัดได้ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยหาทางให้เย่ฉีแล้วก็เย่จิงเจานั้นมีส่วนร่วมในกิจการในครั้งนี้นั่นแหละค่ะเพื่อที่จะสร้างความแข็งแกร่งแล้วก็มาจัดการกับหลอดหมิงนะคะจัดการคุณได้นะคะณจุดนี้นั่นเองนะก็เลยจะต้องนะคะ สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกคือต้องต้องเอ่อผนึกความทรงจำของเย่ฉีในช่วงแรกใช่ไหมแล้วตอนนี้พอจะใช้พลังนะคะพอจะให้เย่ฉีไปสู้ก็ต้องเอาปลดล็อกความทรงจำของเย่ฉีออกค่ะซึ่งเย่ฉีนะคะนางเอกของพวกเราก็เป็นลูกสาวของหลอดหมิงนั่นแหละเพราะว่าก่อนที่ทางด้านของ ของทุกๆคนที่อยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นพ่อเนาะกลายเป็นแบบมารไปหมดอะไรแบบนี้นะคะก็ก็เรียกได้ว่าก่อนที่จะเป็นมารไปก่อนที่จะดำสนิทเนี่ยก็ใช้มีดฆ่าตัวเองตายไปก่อนนะคะแล้วก็ทางด้านของเย่ฉีนั้นก็เลยแบบเหมือนกับหลับไหล ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตื่นขึ้นมานะคะพอตื่นมาก็เนี่ยตื่นพร้อมๆคือเกิดมาพร้อมๆกับเย่จินเย่จินเจานะคะแล้วก็มาเนี่ยแหละมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือมันไม่ได้เป็นเรื่องราวของโชคชะตาแต่มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วต่างหากนะคะสำหรับ ทางพระเอกนางเอกซึ่งก็ก็เปรียบเสมือนเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มาจัดการกับมารร้ายอีกทีหนึ่งนะคะเอาละค่ะในท้ายที่สุดแล้วนะคะแม้ว่าเย่ฉีนั้นนะจะทำให้แบบว่าอืมผู้ที่ผู้ที่เป็นผู้ให้กำเนิดของนางเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะแต่ว่าในในศึกสุดท้ายเนี่ยเย่จินเจานั้นก็เสียชีวิตเช่นกันนะคะแล้วก็เปียนลั่วเหิงนั้นก็หายตัวไปจากโลกนี้โดยสิ้นเชิงนะคะเพราะจริงๆแล้วเปียนลั่วเหิงเนี่ยตายก่อนเพื่อนเพื่อนๆคือตายก่อนเพื่อนนะคะก่อนที่คือเขารู้ว่าเขาจะตายเขาก็เลยต้องแบ่งนะคะเขาก็เลยต้องขอใช้ ความพิเศษนะคะของน้ำพุของท่านเทพสนกเนี่ยมาในการสร้างไอเย่จินเจ้าขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะในเรื่องนี้นะคะเซียนกระบี่พิชิตมารภาคหกค่ะมีความสุขกันมากๆนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ